โอเคครับวันนี้ก็สวัสดีเพื่อนสมาชิกนะครับมาพบกับ แอดอีกเช่นเคยนะตอนเช้าวันที่ 9 นะครับผม ตรงกับวันพุธเดือนกุมภาพันธ์นะ เดี๋ยวเรามาอัปเดตตัว Bitcoin อีกทีนึงนะครับตัว Bitcoin นะ หลังจากที่เมื่อคืนนี้เราก็อัปเดตให้นะ ตลาดช่วงนี้มัน ไม่ชอบมาพากลนะครับต้องระมัดระวังกันด้วยนะตัว indicator มันส่งสัญญาณบอกให้ขาย แต่ตลาดนะครับในตัวของตลาดมีการซื้อดันราคากลับขึ้นไปนะครับ ตรงนี้ต้องระมัดระวังกันด้วยนะครับ ถ้าเรารอได้อยากให้รอนะครับรอให้ มันลงมาที่ราคานี้ก่อนก็ได้นะครับค่อยเก็บค่อยซื้อนะครับราคาก็จะอยู่ที่ 38,921 เหรียญนะครับก็จะมารอรับตรงบริเวณนี้นะ ต้านนะครับ ราคา ต่อไปนะครับที่เขาจะ ไปทำต้านนะครับต้านที่ 2 ก็จะอยู่ที่ราคา 47,072 เหรียญนะครับ ส่วนต้านแรกเนี่ยเขาได้ทำลายมันไปแล้วนะครับเพราะว่าได้มีการทะลุออกไปนะครับ ตอนนี้เนี่ยเรารอแค่ราคา ให้ราคาเขาย่อลงมานะครับ ซึ่ง ที่ราคามันผันผวนอยู่ในแท่งตัวนี้เนี่ยก็ แน่นอนละมันมีอะไรบางอย่างนะครับที่กำลังสร้างราคาให้เกิดการผันผวนอยู่นะครับ ตัว indicator เนี่ยมันก็บอกนะว่ามันมีการ มีแท่งสีแดงนะครับเพราะว่ามีการเทขายก็ต้องระมัดระวังกันด้วยนะครับ ทีนี้อยากให้มารอนะอยากให้มารอซื้ออยู่ที่ราคานี้นะ ก็นำไปพิจารณากันนะครับตัวของ BTC นะครับ ไปตัวของ Ethereum นะครับ Ethereum เนี่ยมาแปลกนะ Ethereum เนี่ยมีการ เบรกตรงกรอบสามเหลี่ยมปากปิดตรงนี้ออกไปได้นะครับถ้าเราดูภาพใหญ่ๆนะ เราจะเห็นได้ว่า ตรง trend line ด้านบนเนี่ย มันไปถึงแนวต้านแล้วมันมีการทะลุเบรกออกไปได้นะ มันมาแปลกนะครับตัวของ Ethereum ทีนี้เราก็มาดูแล้วว่า ตรงราคาแนวรับแรกเนี่ยมันจะรับอยู่ไหมนะครับตรงราคา 3,002 เหรียญนะครับราคานี้นะ จะรับอยู่ไหมถ้ามีการย่อลงมานะครับ ทีนี้เรากลัวว่าตัวของ Ethereum เนี่ยมันจะย่อลงมาที่แนวรับที่2นะครับตรงบริเวณ ราคา 2,786 เหรียญราคานี้นะ เพราะว่าเขาได้ ขึ้นไปทดสอบบริเวณ 3,246 เหรียญนะครับก็เหลืออีกนิดเดียวเองนะเขาจะขึ้นไปถึงเพราะว่ามันเป็นไส้แท่งเทียนนะ ไส้แท่งเทียนก็มีการ ย่อลงมานะครับย่อลงมาแต่ตอนนี้เนี่ยมันมีการซื้อกลับขึ้นไปนะครับ มันมีการซื้อกลับขึ้นไปเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่า ตลาดช่วงนี้กำลังเล่นอะไรกันอยู่นะครับ ทีนี้เนี่ย ถ้าตลาดมัน เกิดการผันผวนแบบนี้มันรู้สึกเหมือนว่า มันรู้อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับแล้วก็ รีบขึ้นไปก่อนนะครับรีบขึ้นไปให้ถึงจุดใดจุดหนึ่งที่เขาต้องการก่อนนะ พูด ในลักษณะแบบว่ามันมีความต้องการแบบอยากให้ไปถึงในจุดที่เขาต้องการแล้วก็ จะมีการเทขายลงมาแบบอย่างรุนแรงอีกครั้งหนึ่ง น่าจะเกิดลักษณะในประมาณนี้นะครับ ทีนี้เนี่ย เราก็เลยมองว่า อยากให้มารอรับถ้าจะรับจริงๆนะครับถ้าจะเข้าซื้อจริงๆอยากให้มารอที่ราคา 2,786 เหรียญนะครับตัวของ Ethereum นะ ก็จะอยู่ในโซนนี้นะครับ อยู่ในโซนนี้ก็แล้วกันนะ โซนนี้นะครับก็ ลากขึ้นไปที่ต้านที่2นะ ก็มารอรับแต่ตามจริงเนี่ยแท่งเนี่ยมันมีการซื้อขึ้นไปนะถ้ามันไม่ลงมาก็ไม่เป็นไร เราก็ รอที่จะ ให้ราคามันย่อมาตรงตามเป้า ที่เราได้วางแผนเอาไว้ตรงนี้ก็จะเป็น แนวต้านที่2นะครับแนวต้านที่2เรากลัวว่า มันจะ ยังไงมันจะลากไปเชือดหรือเปล่าเราอันนี้เราไม่รู้ในสถานการณ์ตลาดนะแต่ถ้าจะให้ดี เราก็มารอรับที่นี่นะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยมองได้ เห็นชัดเจนเลยว่าตลาดตอนนี้มันผันผวนมากนะครับมันผันผวนมาก นะหรือว่าจะไม่ลงแล้วนะครับหรือว่าจะไม่ลงแล้วขึ้นดีกว่านะครับขึ้นดีกว่า ก็คือลักษณะเหมือนกับว่า เมาตื่นแล้วนะครับเมาตื่นแล้ว ไม่ลงแล้วขึ้นดีกว่า หรืออาจจะเป็นในลักษณะแบบนี้นะครับ ทีนี้ เราก็กันดีกว่าแก้นะครับเราก็มารอรับที่ราคานี้ได้นะราคานี้ได้ กันเอาไว้ก่อนนะครับ เพื่อความเสี่ยงของเราเนาะเพื่อลดความเสี่ยงของเรา รอนะครับ ทีนี้ตัวของ BNB นะ BNB เนี่ย ไปขึ้นทดสอบตรงบริเวณเทรนนะครับตรงบริเวณเทรนนะ แล้วก็มีการย่อกลับลงมานะตัว BNB นะ ทีนี้เนี่ย ต้านแรกเนี่ยเขาไปทำลายแล้วนะต้านแรก ต้านบริเวณราคา 427 เหรียญเขาไปทำลายมันได้แล้วนะครับ ไปทำลายแนวต้านมันได้แล้วทีนี้เนี่ยเราจะมารอรับอยู่ที่ราคา 386 เหรียญนะครับ ตัวของ BNB ก็มารอรับที่ราคานี้ตรงนี้เนี่ยจะเป็นแนว น่าจะรับได้นะครับเพราะว่าตรงนี้มัน ค่อนข้างที่จะ ไซด์เวย์สักพักใหญ่เลยนะบริเวณนี้เนี่ย นะครับบริเวณนี้นะ มัน มีการไซด์เวย์กัน ค่อนข้างที่จะนานมากเราคิดว่ากลุ่มนี้เนี่ยน่าจะรับอยู่นะครับก็เลย อยากให้มารอรับที่ราคานี้นะครับ386 เหรียญนะครับ ก็จะอยู่ประมาณจุดนี้นะครับทีนี้เราก็ไปที่ ต้านที่2แล้วนะครับ ราคานี้นะ463 เหรียญนะ stop loss ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะตัวของ BNB นะครับ ไปตัวของ Solana ก็ทะลุออกไปที่สามเหลี่ยมปากปิดแล้วนะครับเป็นตรงเทรนนะครับเทรนทะลุออกไปตรงสามเหลี่ยมปากปิดแต่มีการย่อกลับมาที่ราคาแนวรับแรกนะครับ แนวรับแรกเนี่ยเป็นราคา112เหรียญนะครับมีการย่อกลับขึ้นไปแล้วนะ แต่ทีนี้เนี่ยเรากลัวว่าตรงบริเวณราคานี้เนี่ย เขาอาจจะรับไม่อยู่นะครับเขาอาจจะ มีการย่อกลับลงมาที่ราคา101เหรียญนะครับ ทีนี้เราก็มารอที่ราคานี้นะครับมารอซื้อที่ราคา101เหรียญนะครับรอรับที่ราคานี้ได้นะ ราคาที่2เนี่ยมันค่อนข้างที่จะใกล้เกินไปนะครับ เป็นกรอบเวลา4ชั่วโมงหมดทุกเหรียญนะครับกรอบเวลา4ชั่วโมงนะ ก็มารอรับที่ราคานี้ได้ทีนี้ก็ จะเป็นราคานี้นะครับ140เหรียญนะครับ รอรับที่ราคานี้ได้รอให้ แท่งเทียนมันไหลลงมาอีกนิดหนึ่งก่อนนะครับ ไปตัวของ ADA นะครับ ADA ลงมาติด trend line แล้วนะ ลงมาติด trend line ตรงบริเวณเส้นสีดำตรงนี้นะครับ ทีนี้เรามองว่าตัวของ ADA เนี่ยน่าจะ ลงมาถึงแนวรับกลุ่มที่เขาเคยมา ที่เขา sideway บริเวณนี้บ่อยๆนะครับ กลุ่ม ที่เขา sideway กลุ่มนี้เนี่ยน่าจะ รับอยู่นะ เราว่าน่าจะรับอยู่นะครับ กลุ่มบริเวณนี้ เราก็เลยอยากให้มารอรับที่ ราคา 1 เหรียญนะครับ 1 เหรียญ จุด092นะครับ ก็ ต้านแรกก็จะอยู่ที่ 1 เหรียญจุด324นะครับ ก็จะอยู่บริเวณราคานี้ ก็รอรับที่ราคานี้ ก็ไปที่ต้านแรกก่อนนะ ต้านแรกเนี่ยมีโอกาสที่จะขึ้นไปทดสอบตรงบริเวณ trend line สีดำนะครับ เพราะว่ามันเป็น trend line เดิมของเขานะ มีโอกาสที่จะขึ้นไปได้ นะครับ แต่เรา คาดการกะเอาตรงราคาตรงนี้เพื่อ ทำกำไรในเป็นรอบของเขาก่อนก็ได้นะครับ ที่ราคา 1 เหรียญ จุด324นะครับ ตรงต้านที่2เนี่ยก็ ยังน่าจะยังไปไม่ถึงนะครับ ก็เอาตรงราคาที่ใกล้ก่อนเนาะ ตรงบริเวณ ราคานี้นะครับที่เราจะต้องรอซื้อนะครับ ตัวของ ADA นะ ทีนี้มาตัวของ IOST นะครับ เหรียญตัวของ IOST เนี่ย เรามองว่าเขามีโอกาสที่จะ ลงมาทดสอบนะครับ ลงมาทดสอบตรงบริเวณ trend line ตรงนี้ได้นะ ตรง trend line ตรงนี้ ทีนี้เราก็มารอรับที่ราคา 0.02634 นะครับ ต้านแรกก็จะอยู่ที่ 0.03294 นะครับ ก็มารอรับที่ราคานี้นะ ก็ต้านแรกก็ราคานี้ ราคานี้นะ ตัวของ IOST นะครับ แต่ตลาดเนี่ยเรามองว่าตลาดเนี่ย มีการซื้อขึ้นไปนะ ไม่รู้ว่ามีข่าวอะไรที่เขากำลังคึกคักกันหรือเปล่านะ ถ้า ถ้าคริปโตขึ้นในลักษณะแบบนี้เนี่ย เรามองว่ามันมีข่าวนะครับมันมีข่าว อาจจะเป็นข่าวดีๆบ้างละนะครับถ้าเป็นข่าวดีๆนะมันก็จะ เหรียญมันก็จะขึ้นนะครับเหรียญมันก็จะขึ้น แต่ข่าวเนี่ยเวลามันมีข่าวนะ เวลามันมีข่าวมาเนี่ยเหรียญมันมักจะพุ่งขึ้นแต่พุ่งขึ้นแค่ระยะ ตอนที่มันมีข่าวแค่นั้น นะพอเวลาข่าวจบปุ๊บมันก็จะพากันเทขายนะครับ มันก็จะพากันเทขายเหมือนเดิม มันขึ้นช่วง แค่ตอนมันมีข่าว แค่นั้นนะครับคล้ายๆแบบว่าขยมข่าวเข้ามาเพื่อให้ราคาวิ่งนะครับ ทีนี้พอราคาวิ่งเสร็จ พอข่าวมันจางหายไปนิดหนึ่งมันก็จะ ร่วงลงมาตามเทรนของมันเหมือนเดิมนะครับตามเทรนตามจุดที่มัน คาดการเอาไว้นะครับ ทีนี้เนี่ย เม่ามักจะวิ่งเข้าในช่วงตอนตลาดมันวิ่งนะครับ ส่วนใหญ่ที่เขาอยู่ในตลาดกันมานานเนี่ยเขาก็จะรู้ว่า เม่าเนี่ยชอบวิ่งเข้าตอนที่ตลาดมันวิ่งนะครับตอนแท่งราคามันเขียวๆเนี่ย เม่าจะชอบวิ่งเข้านะครับ เขาก็เลยมีการทำให้ราคามันวิ่งกันในช่วง ตอนที่มันมีข่าว นะ ส่วนใหญ่ก็เม่าก็จะตายกันเยอะนะเวลามีข่าวมาแล้วก็กระโดดเข้าทีนี้ก็เข้าไปติดดอยกันนะครับ แต่เวลาที่ราคามันแดงๆนะครับแท่งเทียนแดงๆมาเนี่ยก็ ไม่พากันทำอะไรหรอกก็นั่งดูกันนะครับนั่งดูกันว่า เฮ้ยมันจะลงถึงไหนวะมันจะลงถึงไหนวะ ไม่กล้าเข้าไม่กล้าซื้ออะไรประมาณนั้น แต่เวลาแท่งเขียวๆเนี่ยกระโดดเข้าปุ๊บปรากฏว่าขึ้นไปได้สักพักโดน ถีบ โดนเทขายกลับมากลายเป็นติดดอยนะครับผม ตรงนี้ก็ต้องระมัดระวังกันนะครับ สำหรับมือใหม่ด้วยนะ รอให้เป็นนะครับรอให้เป็นถ้าเรารอเป็นเนี่ยเราจะได้ราคา ที่เราคาดเอาไว้ ตาม การวิเคราะห์ของ ความเชื่อของตัวของเรานะครับการที่เราจะเข้ามาเล่นในตลาดเนี่ยเราต้องมีความเชื่อของตัวเราเองก่อนสิ่งแรกนะ ความเชื่อของเราเองเนี่ย เป็นสิ่งสำคัญนะ เราไม่ต้องไปเชื่อคนอื่นนะครับ หรือแม้แต่กระทั่งแอดก็เหมือนกันเวลาแอดวิเคราะห์เราก็ไม่ต้องไปเชื่อนะครับ เชื่อในสิ่งที่ ตัวเองเชื่อนะครับ เชื่อในสิ่งที่ตัวเองทำนะ ว่า มันจะ ราคานี้นี่แหละ เรารับได้ราคานี้นี่แหละอะไรประมาณนั้นนะครับ เราต้องเชื่อตัวของเราเองนะ ทีนี้ถ้ามันพลาด มันก็พลาดด้วยมือของเราเองนะครับมันไม่ได้พลาดด้วยมือของคนอื่นนะเวลาเราซื้อเราติดดอยด้วยมือของเราเองเราไม่ได้ติดดอยด้วย คำพูดของคนอื่นนะครับเวลาที่ นักวิเคราะห์ที่ ไม่ว่าจะเป็นแอดก็ดีนะครับที่วิเคราะห์ใน YouTube เราก็ไม่ต้องไปเชื่อ แล้วก็ไม่ต้องไปซื้อตามด้วยนะครับแต่ให้เรานำไปพิจารณานะครับ นำไปพิจารณา ว่า เว้ยมันจะเป็นในลักษณะแบบไหนนะครับก็เอาไปประกอบ กับ การวิเคราะห์ของแต่ละท่าน แนวทางของแต่ละท่านด้วยนะว่ามันเป็น ในทิศทางคล้ายๆกันกับแนวทางของ แต่ละท่านไหมนะครับ ทีนี้มาดูตัวของ เหรียญ KUB กันหน่อยเหรียญ KUB เนี่ยเรามองว่านะมีโอกาสที่จะย่อมาที่แนวรับแรกนะตัวนี้จะเป็นหน่วยบาทไทยนะ320 บาทนะแนวรับแรกแต่ตัวแนวรับแรกเนี่ย เราต้องระมัดระวังกันด้วยนะครับตัวแนวรับแรกเนี่ย ตัวแนวรับแรก320 บาทเนี่ย เรากลัวว่าเขาจะรับไม่อยู่นะ ถ้าเกิดว่าเขารับไม่อยู่เนี่ยมีโอกาสที่จะล่วงลงมาที่ราคา269 บาท นะครับ ก็มารอรับที่ราคานี้ได้นะ ตามจริงแอดก็ อยากให้มารอรับที่ราคาที่มันต่ำเนาะ ถ้าราคาไหนที่มันใกล้เกินไปเราก็ไม่ควรที่จะเข้ามันนะ ตรงนี้ก็จะเป็นต้านแรกนะต้านแรกราคาที่377 บาท นะครับ ทีนี้เนี่ยเราก็ต้องดูแล้วว่า ไอ้ตรงราคา320 บาทเนี่ยมันจะเอาอยู่ไหมนะครับถ้ามันเอาอยู่มันมีโอกาสที่จะกลับขึ้นไปนะครับที่ต้านแรกนี้ได้นะแต่ถ้ามันเอาไม่อยู่เนี่ย มันมีโอกาสที่จะลงมาที่ราคา269 บาท นะ ทีนี้เราก็มารอรับที่นี่นะครับ รอรับที่ราคานี้ได้นะ แต่ถ้าสายเสี่ยงเนี่ย ถ้าคิดว่ามันไม่ลงมาที่ราคานี้แล้วล่ะมันจะลงมาแค่ราคานี้ ก็ หาโอกาสเข้าตรงนี้ก็ได้นะครับแต่เราต้องตัดสินใจด้วยตัวเองนะครับ ตัดสินใจด้วยตัวเอง เข้าซื้อด้วยตัวเองติดดอยถ้าเราติดดอย มันก็ติดดอยด้วยมือของเราเองนะ ตรงนี้ นำไปพิจารณากันด้วยนะครับ ต้านที่2ก็จะอยู่นี่นะครับต้านที่2ก็น่าจะ ใช้เวลาค่อนข้างที่จะนานหน่อยก็แล้วกันนะครับ กว่าที่จะขึ้นไปถึงนะครับ สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ เราก็จะขอตัวลาไปก่อนนะครับเห็นไหม มันตลาดมันมีการพุ่งขึ้น นะมันมีการพุ่งขึ้น เหมือนกับ กูรีบขึ้นก่อนเว้ยเดี๋ยวก่อนที่เฟดจะประกาศอัตราดอกเบี้ยอะไรประมาณนี้หรือเปล่านะครับ รีบขึ้นไปก่อนรีบขึ้นไปให้มันพ้นๆก่อนที่เฟดเขาจะประกาศอัตราดอกเบี้ยหรือเปล่าอะไรประมาณนี้น่าจะเป็นสไตล์นี้หรือเปล่านะอันนี้เราก็ ไม่รู้อนาคตของตลาดเหมือนกันนะครับแต่ถ้ามันขึ้นก็ดีนะครับมันขึ้นก็ดีแต่ถ้ามันไม่ลงมาเราก็วางแผนกันใหม่นะครับวางแผนกันใหม่ ถ้ามันขึ้นเราก็ดี นะเราก็ดีใจเหมือนกัน นะถ้ามันขึ้นเพราะว่าเราก็ไม่ได้อยากให้ตลาดมันร่วงลงเท่าไหร่นะครับ แต่คนที่เขายังไม่มีของเขาก็ อยากให้มันร่วงลงมาก่อนนะครับอย่าเพิ่งไปนะครับ ก็จะได้เก็บของที่ราคาถูกๆหน่อยนะ คนที่เขายังไม่มีของเขาก็อยากให้มันร่วงกลับลงมาแต่คนที่เขามีของแล้วเขาก็ไม่อยากให้มันร่วงกลับมาลงมาใช่ไหม เขาก็อยากให้มันขึ้นไปมันขึ้นไปมันดีแล้วล่ะก็ประมาณนี้นะ ก็ แต่ละท่านก็จะมีความเห็นที่มันแตกต่างกันไปนะ สำหรับวันนี้แอดขอตัว ไปแล้วคราวนี้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ